สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะครับผมที่เข้ามาเบิ่งโฮมสแต็กนะครับมื้อนี้ครับโฮมสแต็กมีผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับ มาฝากพี่ฝากน้องให้เบิ่งกันนะครับ ผมก็คือนี่นะครับมะขามเทศนะครับ นี่นะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับเราก็ได้ไปทัวร์สวนริมสาของเรานะครับกะท่านผู้ชมก็สิสังเกตเห็นมีต้นมะขามเทศนำนะครับมื้อนี้นะครับเราก็ได้ต่อยมานี่ พอสมควรพอได้ให้มาเบิ่งกันนะครับ แล้วสิพาเบิ่งนะครับว่ากินแบบใดเพิ่นกินแบบใด นี่ อันนี้ก็บ่ทันได้เต็มที่ปานใดนะครับ ให้มันคนก็สิไว้กลางคน ประมาณนี้ นี่หน่วยแดงๆนี่ก็สิเริ่มกินได้ แบบว่ากำลังหวานๆแต่ว่ามันกินกินได้เบิดซุหน่วยนั่นแหละครับ แต่ว่าอันนี้มันก็สิออกมันๆสีเขียวๆนี่มันสิมันๆสีออกหันมีแดงๆนี่มันสิหวานจ้วยเลยนะครับ พี่น้องปอกกินเอาในมันนี่ มันสิมีเมล็ดข้างในมันอีกเด้อสีดำๆนี่เราก็ต้องระวังในการกินอย่ากลืนเด้แกะออกปุ๊บก็แล้วก็กินเลยนะครับ พี่น้องนี่เห็นบ่หวานจ้วยพี่น้องอ่าผู้ใดอยากได้สนใจก็สอบถามใต้วิดีโอนี้ได้ได้เลยนะครับ ผมได้คลิปนี้ได้เลยนะครับเอาสำหรับมื้อนี้ก็มีแนวมาฝากพี่ตอนน้องเพียงเท่านี้แหละครับอย่าลืมกดติดตามให้ช่องโฮมสแต็กหน่อยเด้อสวัสดีครับ สบายดีทุกคนครับ